Feeling uh I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKPINK VIP คลิปนี้แอดจะมาเล่าความปังของน้องลิซ่าเพื่อได้รับชมกันค่ะ เริ่มจากความปังแรกกับการที่ลิซ่าถูกเลือกให้เป็นหนึ่งใน Top ten Best Female Performers of the All Time จาก Account Stick Awards ในแพลตฟอร์ม Twitter X ค่ะ ลิซ่าอยู่ใน list นี้ร่วมกับตัวแม่ตัวมัมทั้งนั้น อย่าง Beyonce Madonna Janet Jackson Lady Gaga Britney Spears and Shakira และแน่นอน LALISA คือหนึ่งในนี้ค่ะ ตบหน้าเมนเก่าบางเมนที่เป็นห่วงว่าน้องจะ performance แย่ เพราะไปเที่ยวกับแฟนก่อนเล่นคอนเสิร์ต ฉันอยากจะถามย้ำอีกทีว่า เคยเห็นลิซ่าโชว์ drop ตอนไหนช่วง อยากจะทวงถามว่าตลอด หกสิบเอ็ด โชว์ที่ผ่านมา รวม Hyde Park กับ Coachella ลิซ่าไม่เคย energy หมดบนเวทีเลยสักวินาที พิมพ์ไปเรื่อย ไร้ความรับผิดชอบ นักเลงคีย์บอร์ดไร้สามัญสำนึกสิ้นดี อ่ะ มาต่อกับสถิติของลิซ่าที่ยังไม่มีใครใน K-pop และในโลกที่ทำลายสถิตินี้ได้กับ Solo เอ็ม วี Highest Views in the first twenty-four hours เอ็ม วี ที่มียอดวิวสูงที่สุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกกับเพลง LALISA ที่มียอดวิวสูงถึง เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านวิวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก ครองสถิติ Guinness World Records อยู่ในตอนนี้ และยังไม่มีผู้ใดโค่นล้มสถิตินี้ได้เลยค่ะ เลิศมากของจริงที่สุด และล่าสุดกับความสำเร็จของน้องลิซ่าใน Spotify เมื่อลิซ่ามีผู้ติดตามเกิน ห้า ล้านคนบน Spotify แล้วค่ะ นี่เลยทำให้ลิซ่ากลายเป็นศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop ที่ทำได้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ เข้าร่วมกับ ไอ ยู ในฐานะศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop คนเดียวที่บรรลุเป้าหมายนี้ วงเล็บด้วยเพลงของลิซ่าที่มีเพียง สี่ เพลงถ้วนด้วยค่ะ โอ้ ยเก่งที่สุด Congratulations นะคะ baby you are the best soloist in the world และแอดจะพามาส่องคนดังในโลกนี้ ที่เพิ่งจะมาโดนยายหนุนลิสตกกันค่ะ จะมีใครที่เพิ่งมา follow Instagram ของลิซ่าล่าสุดกันบ้าง ไปดูกันเลย Brazilian singer Iza นักร้องนักแต่งเพลงและนักเต้นชาวบราซิล ผู้โด่งดังจากการอัดเพลง cover ของศิลปินอย่าง Beyoncé Rihanna และ Sam Smith และได้กลายเป็นศิลปินที่ได้เซ็นสัญญากับ Warner Music Brazil คนบราซิลถึงกับบอกว่าเธอคือ legend คนหนึ่งเลยค่ะ American famous stylist Andrew Mukamal เขาเป็นทั้งสไตลิสต์ชาวอเมริกันเซเลบชื่อดัง Brand Consultant Television and Web Personality Canadian American Actress Madeline Arthur นักแสดงนางเอกชาวแคนาดาอเมริกัน ที่เป็นที่รู้จักกันในบท Big Eye ในซีรีส์ Supernatural ก็เพิ่งกด follow ไอ จี น้องลิซ่าไปค่ะ American actress Emma Dumont นอกจากเป็นนักแสดงแล้ว เธอยังเป็นโมเดลและแดนเซอร์ด้วยนะคะ British actor Nicholas Galitzine นักแสดงและนายแบบชาวอังกฤษเชื้อสายกรีกและรัสเซีย เขาเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีจากการแสดงในภาพยนตร์เรื่อง High Strung Handsome Devil Cinderella เป็นต้น หูยลิซ่าตกหนุ่มอังกฤษเพิ่มอีกแล้วหนึ่ง ครั้งที่แล้วก็น้องลุยส์แพทริชก็เพิ่งโดนตกไป ถึงครานี้น้องนิโคลัสกาลิซีนแหมแหมแหมงานดีทั้งนั้นเลยนะคะ อ่ะ คนต่อไปก็คือซีดาโดวิลนางแบบและเซเลบชื่อดังชาวฝรั่งเศส แฟนของชองอาโน ลูกชายคนเล็กของ ซี อี โอ แอล วี เอ็ม เอช น้องชายของเฟเดริกอาร์โนก็เพิ่งกด follow ลิซ่าไปด้วยค่ะ และแอดขอแถมท้ายสำหรับเฟเดริกอาร์โนเอง ก็ follow คุณอลิส manager ของลิซ่าด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นความปังความดังและความเลอค่าความมีเสน่ห์ที่คนทั่วโลกต้องตกหลุมรักน้องลิซ่าคนนี้ผู้กุมบังเหียนหัวใจของพวกเรา ยังไงเพื่อนๆเม้นมาอวยชื่นชมน้องลิซ่ากันเยอะๆเลยนะคะ และตอบกลับเม้นแย่ๆที่หาว่าลิซ่าการแสดงโชว์ห่วยด้วย พูดแล้วจะหัวร้อนอีกละ ไม่เอาดีกว่าไปละดีกว่า ให้เพื่อนๆเม้นมาแทนดีกว่า งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รักเพื่อนๆมากมาย ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขกับทุกๆคนเลย ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย